สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ผู้ที่จะถูกสามตัวนะครับ ในงวดวันที่ สามสิบนะครับธันวาคมนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ดูหลากหลายสูตรมาแล้วนะครับ มีสูตรไหนนะครับถูกใจกันบ้างไหมครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับในคลิปนี้จะมารวบรวมนะครับทั้งนะครับทั้งหมดเลยนะครับของสูตรสามตัวนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีสูตรไหนนะครับ ได้เลขตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับนะครับในสูตรแรกนะครับ สูตรแรกนะครับที่ผมลงไปนะครับ ซึ่งนะครับ เป็น สูตรนะครับสูตร ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็โชคดีนะครับโชคดีกันไปหลายท่านอยู่นะครับ ในช่วงที่ให้ไปนะครับ ซึ่งในงวดนั้นนะครับลง ไปให้งวดแรกนะครับเนาะสูตร ยี่สิบ ปีนะครับยังไม่หลุดเลย นะครับนี่นะครับ งวดก่อนหน้านี้นะครับที่เข้าไปนะครับให้ไป สี่เก้าเก้า นะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อสูตรว่าเป็นสูตรสามตัวนะครับชื่อสูตรว่า สี่เก้าเก้า นะครับเนาะนะครับก็โชคดีกันไปเกือบสามตัวตรงๆนะครับในงวดนั้นนะครับแล้วพอมาในงวดเมื่อกี้นะครับในงวดล่าสุดนะครับ ก็มันไม่มาข้างล่างนะครับเนาะไปออกสามตัวล่างนะครับไปออกเลขหน้านะ เลขหน้าสามตัวนะครับก็จะเป็นนะครับออกสาม เจ็ดเจ็ดนะครับเป็นเลขหน้าสามตัวเนาะนะครับซึ่งก็มีสมาชิกนะครับถูกกันหลายท่านอยู่นะครับที่ทักกันเข้ามานะครับก็นี่นะครับ สำหรับนะครับก็ได้คำนวณแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับในงวดล่าสุดนะครับในงวดวันที่นะครับ สามสิบธันวาคมนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับ นี่นะครับคำนวณออกมาได้แล้วนะครับก็จะมีสูตรนี้นะครับเป็นสูตรยี่สิบปีเนาะจะได้ทั้งหมดนะครับแปดชุดนะครับแปดชุดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ ก็จะมาเดี๋ยวผมจะคัดลงในตรงนี้เลยนะครับซึ่งก็จะมีนะครับ อันนี้ยี่สิบปีนะครับสูตรยี่สิบปียังไม่หลุดเนาะ ก็จะมีนะครับ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เก้า แปดสองเจ็ด แปดสองเก้านะครับ แล้วก็สอง ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด สองศูนย์เก้าสองสองเก้า นะครับนี่ก็จะเป็นใน สูตรแรกนะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับ สูตรยี่สิบปีนะครับ อ่านะครับนี่เป็นยี่สิบปีนะครับก็ได้มานะครับก็หลายท่านนำไปจับนำไปเลือกซื้อกันแล้วนะครับก็มีตรงกับนะครับ ตรงกับในเลขสองตัวบนด้วยนะครับมีหลายสูตรเลยนะครับเนี่ยนะครับตรงกับสองตัวบนนะครับหรืออาจจะมาล่างนะครับตรงกับสองตัวล่างก็มีนะครับอันนี้ก็ มันจะมาบนหรือมาล่างอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับ ต่อไปนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับ ก็มาดูผมก็คำนวณไว้แล้วแหละนะครับแล้วมาดูผลกันเลยนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับมันชอบออกมาตัวตัดนะครับเนาะก็มีสมาชิกถามกันเข้ามานะครับให้ลงสูตรนี้นะครับผมก็ไม่ได้คำนวณนะนะครับผมก็ไม่ได้ลงสูตรให้ดูนะครับแต่ผมก็จะคำนวณให้เป็นตัวเลขไว้เลยนะครับซึ่งเป็นสูตรหกหนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับตั้งแต่ลงงวดแรกนะครับก็โชคดีนะครับถูกนะครับแต่ต้องไปตัดไปนะครับเนาะ <laughs> ที่มันออกหกหกหนึ่งนะครับสูตรให้มาหกหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีหลายท่านที่นำไปตัดนะครับ พอมางวดถัดมานะครับ ก็มาตัดเหมือนกันนะครับเนี่ยงวดที่ออกเก้าเก้าสี่นะครับ แปดสี่นะครับก็มาตัดหน้านะครับเนี่ยตัดก็ถูกบนล่างนะครับถ้า นำไปกลับนะครับเนาะเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็บอกไว้นะครับมางวดถัดไปก็ต้องตัดอีกนะครับเนี่ยนะครับงวดล่าสุดนะครับแต่มันนึกไม่ถึงนะครับเนาะว่ามันจะตัดมาตัวนี้นะครับเนาะก็บอกให้เจ็ดสี่นะครับสี่ศูนย์นะครับเจ็ดห้า ห้าศูนย์นะครับแต่มันมาออกตรงนี้นะครับเจ็ดศูนย์นี่มันมาออกข้ามไปตรงนี้นะครับตัดนะครับอ่านะครับแต่งวดล่าสุดนะครับนี่นะครับผมคำนวณไว้แล้วนะครับ ก็จะมี เลขไหนบ้างนะครับ อ่านะครับก็จะมีนะครับ หนึ่งสูตรอันนี้เป็นสูตร ชื่อสูตรว่าหกหนึ่งหนึ่งนะครับ ในงวดนี้จะมี หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เออหรือว่ามันจะมาเบิ้ลนะครับ ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตามที่ผมไปดูนะครับในสูตรที่มันสถิตินะครับที่มันมาเบิ้ลแล้วนะครับมันมาเบิ้ลสี่งวดแล้วนะครับ แล้วนะครับมันน่าจะนะมันน่าจะมานะครับเป็นงวดที่ห้านะครับตามสถิตินะครับเนาะอ่านะครับซึ่งผมก็ได้ลงไปแล้วในคลิปคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสูตรเบิ้ลได้เบิ้ลดีนะครับเนาะสูตรนั้นนะครับสูตรนั้นนะครับเบิ้ลได้เบิ้ลดีนะครับก็ ให้เลขมานะครับ ก็มีอยู่นะครับมีในสูตรสองสูตรนี้อยู่มีอยู่นะครับก็ยังไงก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับในสูตรนั้นนะครับ สองสูตรแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเหลือสูตรไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรสิบเก้าปีนะครับสำหรับในสูตรสิบเก้าปีนะครับงวดนี้เป็นลงเป็นงวดแรกนะครับลงเป็นงวดแรกนะครับ อ่า ก็ได้ดูกันแล้วมั้งนะครับเนาะอ่านะครับซึ่งนี่ครับสูตรนี้นะครับซึ่งผม สองตัวบนนะครับซึ่งผมนำนะครับ สองตัวเอาจากมาเอามาจากสองตัวบนเนาะอ่านะครับซึ่งมาคิดคำนวณนะครับเพิ่มเข้าไปก็คือในหลักร้อยนะครับ ซึ่งนะครับสูตรนี้ภายในสิบเก้าปีนะครับก็รายละเอียดสิบเก้าปียังไงนะครับก็สามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับสิบเก้าปีก็คือผมจะนำนะครับใน เนี่ยนะครับไปหาภายในสิบเก้าปีย้อนหลังนะครับที่มันหลักร้อยหลักหน่วยบนเหมือนกันนะครับหลักสิบล่างหน่วยล่างเหมือนกันนะครับแล้วก็หลักสิบล่างต้องต่างกันนะครับย้อนไปดูนะครับก็จะมีเจ็ดงวดนะครับรวมงวดนี้นะครับรวมรวมงวดล่าสุดเป็นเจ็ดงวดนะครับส่วนงวดล่าสุดนะครับที่คำนวณได้นี่นะครับอ่านะครับเดี๋ยวมานะครับ คัดลงในนี้นะครับ ซึ่งจะมีตัวไหนบ้างนะครับ สูตรนี้นะครับ เอาเป็น ชื่อสูตรว่าสิบเก้าปีก่อนนะครับสามตัวบน นะครับก็จะมี หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกสองหนึ่ง หกสองสอง หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง อ่าแล้วก็ห้า เก้าหนึ่งห้าสองหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง ห้าสองสอง ห้าห้าสองนะครับซึ่ง มันก็สูตรนี้นะครับให้หลักร้อยมาห้ากับหกนะครับหลักร้อยเป็นห้ากับหก นะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันก็บังเอิญเนาะนะครับเนี่ยมาครับสูตรมันก็เบิ้ลมาสองสูตรเลยนะครับก็มาดูกันนะครับ ซึ่งมันจะ มีเบิ้ลตัวไหนบ้างนะครับผมก็คิดว่ามันจะมาเบิ้ลนะครับมันอาจจะเป็นเบิ้ลแยกก็ได้นะครับเบิ้ลแยกก็คืออาจจะเป็นนะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับเป็นสามศูนย์สามนะครับอันนี้ก็เหมือนจะเบิ้ลนะครับเนาะแต่เบิ้ลแยกนะครับก็ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงนะครับผมก็เรียกว่าเบิ้ลแยกแล้วกัน นะครับก็คิดว่ามันน่าจะมาเบิ้ลอีกนะครับมันมี งวดไหนบ้างที่มันเป็น เบิ้ลนะครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะครับ นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นนะครับ ในสูตรยี่สิบปีนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับก็จะเป็นสองเจ็ดนะครับ แล้วก็สองสองเก้าเนี่ยก็สูตร ชุดนี้ก็น่าสนนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ย หรือจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เนี่ยศูนย์ศูนย์สองก็ได้นะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับหรือจะเป็นนะครับ หกสองสองก็ได้นะครับหรือจะเป็นห้า ห้าหนึ่ง ห้าห้าสอง ห้าสองสองนะครับ ก็สังเกตว่านะครับซึ่ง ดูแล้วนะครับ อืม มันติดสองมา ทุกสูตรเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็น่าคิดนะครับติดสองมาทุกสูตรเลยใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก ติดสองมาทุกสูตรนะครับ หนึ่ง หนึ่งมาสองสูตร สองมาทุกสูตรสามไม่มีเลยนะครับสามไม่มีเลยนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีสามหรอกนะครับ แล้วก็สี่ สี่ สี่ก็ไม่มีนะครับ ห้าก็พอมีบ้างนะครับห้าก็มา สูตรนี้เยอะนะครับ หกก็ ไม่มีนะครับเจ็ดก็ไม่มีเจ็ดมีงวดนี้นะครับ แปดไม่มีนะครับ เก้าก็พอมีบ้างนะครับมาสองสูตรนะครับก็สรุปนะครับ ก็มีเก้ามาหน่อยนึงนะครับอ่านะครับ สองนะครับมาสามสูตร เก้ามา สองสูตร หนึ่ง หนึ่งมา สองสูตร แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ห้ามาสูตรเดียวหก เจ็ดอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งนะครับศูนย์นะนะครับลืมศูนย์เลยไม่แน่ศูนย์อาจจะมาอีกก็ได้ นะครับศูนย์มาสองสูตรนะครับ ที่มาทั้งสามสูตรเลยก็จะเป็นสองนะครับสองมาทั้งสามสูตรเลย นะครับเนี่ยนะครับ ก็ท่านไหนที่อาจจะนำไปตัดเป็นสองตัวก็ได้นะครับนะนะครับจะมีสองในบ้างก็จะเป็นสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ ก็หรือจับไปแค่นี้นะครับเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้นะครับ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับถ้าท่านไหนชอบ เลขบนนะครับเนาะนะนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับอันนี้ซึ่งมันมาไม่มาอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับลองนำเอาไปนะครับพิจารณาดูนะครับว่ามันจะมาไหมนะครับในงวดนี้นะครับซึ่งเป็นทั้งหมดสามสูตรนะครับสามสูตรจะเป็นสูตรยี่สิบปีนะครับสูตรนี้นะครับก็เคยเข้ามานะครับในสามตัวนะครับอาจจะไม่ตรงนะครับมาในตัวกลับเนาะส่วนสูตรนี้นะครับก็เคยเข้ามานะครับ แต่เป็นส่วนมากก็จะเป็นตัดนะครับตัดเลขไปนะครับส่วนสูตรนี้นะครับสูตรสิบเก้าปีนะครับสูตรนี้เป็นลงล่าสุดเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าลงงวดแรกนะครับว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะครับมันก็หลายชุดเนาะนะครับแต่ถ้าเลือกไปนะครับจับให้มันถูกนะครับซึ่งที่ผมบอกผมบอกไปนะครับก็อาจจะมาไม่มานะครับอาจจะเป็นข้างนอกตัวที่ผมเน้นก็ได้นะครับนี่นะครับยังไงถ้ายังเลือกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวก็ รอติดตามดูกันนะครับไปติดตามในคลิปนะครับที่จะเป็นตัวเลขที่ผมชอบเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นในโค้งสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ ไปดูกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ขอให้ท่านไหนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับขอให้โชคดีถูกสามตัวนะครับในรวมสูตรนะครับสามตัวบนนะครับในวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ